บนโลกของเรานั้นก็มีอะไรแปลกๆมากมายด้วยกันนะครับตัวอย่างเช่นเรื่องประหลาดเหนือธรรมชาติและมันก็มีอยู่สิ่งหนึ่งด้วยกันนะครับที่เป็นที่นิยมกันอยู่นั่นก็คือลัทธินั่นเอง ซึ่งมันก็มีทั้งรูปแบบเก่าและรูปแบบใหม่เพิ่งเกิดมากมายและบางลัทธิก็มีความเชื่อที่สืบทอดกันมาช้านานครับบางลัทธิก็พากันก่อตั้งเพื่อหวังผลประโยชน์และในปัจจุบันนี้ก็มีไลฟ์โค้ชนี่แหละครับ เพราะงั้นวันนี้เราไปดูลัทธิแปลกๆจากทั่วทุกมุมโลกกันเลยดีกว่าครับ โดยเรื่องแรกเรามาเริ่มกันที่อีเกเซียมาราโดเนียนากันเลยดีกว่านะครับฟังไม่ผิดหรอกครับมันคือลัทธิคริสตจักรมาราโดน่านักฟุตบอลหัตถ์พระเจ้าเรานี่แหละครับซึ่งแน่นอนครับว่าพวกเราก็ไม่น่าจะรู้จักกับลัทธิแน่นอนครับโดยที่มาของลัทธินี้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมปี 1998 ครับซึ่งเป็นวันครบรอบวันเกิดของดิเอโกมาราโดน่าอายุครบรอบ 38 ปีพอดิบพอดีครับก่อนที่ลัทธินี้จะถือกำเนิดขึ้นมาโดยแฟนๆของมาราโดน่านั่นเอง โดยที่แฟนๆส่วนใหญ่ต่างก็พากันยกย่องดิเอโกมาราโดน่ากันใหญ่ครับว่าเขานี่แหละคือผู้เล่นที่เจ๋งที่สุดตลอดกาลของพวกเขาและเปรียบเทียบดิเอโกมาราโดน่าเปรียบเสมือนเทพเจ้าตัวเป็นๆครับโดยพวกเขาใช้ชื่อว่า D10S ซึ่งมาจากเสื้อหมายเลข 10 ที่เขาสวมใส่นั่นเองครับพี่น้องโดยในทุกๆปีที่โรซาริโอพวกเขาจะมีการชุมนุมใหญ่เพื่อบูชาดิเอโกมาราโดน่ากันนะครับและในปี 2001 ที่ผ่านมานั้นมีคนมาร่วมงานดังกล่าวประมาณ 80,000 ถึง 100,000 คนด้วยกันซึ่งนับว่าเยอะพอสมควรครับสำหรับคนที่ชื่นชอบดิเอโกมาราโดน่าและพากันหลั่งไหลมาจากทุกประเทศทั่วโลกกว่า 60 ประเทศด้วยกันครับและนอกจากนี้ก็ยังมีบทบัญญัติ 10 ประการด้วยกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับมาราโดน่า เช่นฟุตบอลคือความรักเหนือทุกอย่างจงปกป้องสีธงชาติอาร์เจนตินาเผยแพร่คำสั่งสอนมาราโดน่าไปทั่วโลกและจงใช้ชื่อดิเอโกเป็นชื่อที่2ของคุณและลูกของคุณนั่นแหละครับคือลัทธิมาราโดน่า ส่วนลัทธิต่อมาเป็นลัทธิโฮโนฮานะนะครับโดยลัทธินี้เป็นนิกายของประเทศญี่ปุ่นเพียวๆที่ถูกก่อตั้งโดยนายโฮเกนฟุกุนากะ ที่ตัวของผู้ก่อตั้งได้อ้างว่าเขาสามารถวินิจฉัยโรคได้เพียงแค่ตรวจสอบรอยส้นตีนเท่านั้นครับดังนั้นลัทธินี้จึงถือกำเนิดขึ้นมาจากนายโฮเกน เขาก็ได้ก่อตั้งลัทธิขึ้นมาภายในปี 1987 นะครับพอหลังจากนั้นเขาก็ยังอ้างอีกว่าการเกิดใหม่ของพระเยซูคริสต์และพระพุทธเจ้านะครับจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แถมยังขิงคนดูไว้อีกว่าในตอนนี้สมาชิกโฮโนฮานะมีมากกว่า 30,000 คนด้วยกันครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับถ้าคุณจะให้เขาดูรอยเท้าวินิจฉัยโรคแล้วคุณจะต้องจ่ายเงินให้กับนายโฮเกนประมาณ 30,000 บาทด้วยกันครับกับการวินิจฉัยโรคเขานั่นแหละ ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องแบบนี้ก็มีคนเชื่อเหมือนกันถึงขั้นกดเอาเงินไปจ่ายเพื่อให้ดูรอยตีนครับก่อนที่นายโฮเกนจะวินิจฉัยไปนั่นแหละ โดยตัวอย่างที่เขาได้วินิจฉัยออกมานะครับนั่นก็คือเท้าของคุณบอกว่าคุณกำลังจะตายโดยทำการเสนอออปชั่นเสริมดวงเข้าไปอีกครับและต้องเพิ่มเงินเข้าไปอีกด้วยนะครับไม่ใช่ดูฟรีๆเพียงเท่านี้แหละครับคุณก็จะสามารถใช้ชีวิตไปได้อีกนานเลย จนท้ายที่สุดแล้วนั้นเรื่องทั้งหมดก็กระจ่างนะครับเมื่อนายโฮเกนฟุกุนากะโดนกล่าวหาจากเหล่าบรรดาแม่บ้านและถูกจับพร้อมกับเงินค่าปรับสูงถึง 2.1 ล้านดอลลาร์นะครับเพื่อชดเชยให้กับสาวกจำนวนกว่า 27 คนด้วยกัน Creativity Movement หรือลัทธิขบวนการเคลื่อนไหวความคิดสร้างสรรค์พวกคุณเคยได้ยินกันไหมครับเคยได้ยินก็แปลกละ โดยชื่อเดิมของลัทธินี้ก็คือคริสตจักรของผู้สร้างโลกนะครับซึ่งเป็นลัทธิที่ถูกจัดขึ้นมาเพื่อเหยียดชนชาติทุกอย่างครับที่ไม่ใช่คนผิวขาวที่ถูกก่อตั้งครั้งแรกขึ้นมาโดยนายเคนคลาเซนนะครับในปี 1993 ก่อนที่มันจะมีลัทธิใหม่ถือกำเนิดแตกหน่อขึ้นมาเพิ่มอีกโดยนายแมทธิวเฮลนะครับโดยใช้สัญลักษณ์ W ขนาดใหญ่ย่อมาจากคำว่าคนผิวขาวและมีมงกุฎอยู่ข้างบนหมายถึงเผ่าพันธุ์อันศักดิ์สิทธิ์ โดยจุดมุ่งหมายของลัทธินี้ก็คือการทำสงครามศักดิ์สิทธิ์เชื้อชาตินะครับโดยที่พวกเขามีความเชื่อว่าคนยุโรปผิวขาวเป็นผู้สร้างและเป็นเพียงเผ่าพันธุ์เดียวเท่านั้นนะครับที่มีอารยธรรมและเทคโนโลยีคนอื่นๆห้ามใช้เด็ดขาดแถมลัทธินี้ก็มีหลายคดีเหมือนกันนะครับเพราะเคยทำเรื่องแบบนี้มาหลายครั้งแล้วเหมือนกันซึ่งพวกเขาเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมคนต่างชาติอย่างซาดิสเพียงเพราะว่าเป็นคนผิวสีนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเกาหลีชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกาหรือทำการฆาตกรรมชาวยิวก็ทำมาแล้วเหมือนกันครับและในปัจจุบันนี้ลัทธิอุบาทเช่นนี้ก็ถูกกวาดล้างอย่างหนักเลยนะครับเพราะมันขัดต่อหลักกฎหมายในสหรัฐอเมริกาและตัวของศาสดาเองก็ยังเกมไปเพราะว่าไปฆ่าผู้พิพากษาที่ต่อต้านเขาซะงั้นครับ และนี่ก็คือบัญญัติบางส่วนของลัทธินี้นะครับเป้าหมายของลัทธินี้คือการสร้างดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีแต่คนขาวเท่านั้นศัตรูที่น่ากลัวของเราที่สุดก็คือชาวยิวทำลายและขับไล่ทุกคนที่คิดว่าเป็นยิวและอิทธิพลอื่นๆไปจากสังคมซะ ส่วนลัทธิต่อมาเป็นลัทธิคาโก้นะครับประมาณเรือวิเศษอะไรนั่นแหละ มันเป็นลัทธิไสยศาสตร์ที่ชาวเกาะแห่งหนึ่งในทะเลแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้นะครับได้แก่มาลานีเซียหมู่เกาะโดยรวมโดยลัทธินี้จะเป็นอะไรที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมากนะครับตัวอย่างเช่นเมื่อคุณไม่เคยเห็นไก่มาก่อนในชีวิตนะครับแต่เมื่อได้ลองสัมผัสแล้วเท่านั้นแหละโคตรตื่นเต้นเลย ก่อนที่คุณจะทำการบูชากราบไหว้ไก่ไปนั่นแหละครับแน่นอนครับว่าลัทธินี้ก็เช่นกัน ซึ่งพวกเขาก็พากันตื่นเต้นสุดๆเลยนะครับเมื่อการไฟฟ้าเข้าหมู่บ้านตัวเองตื่นเต้นกับโทรศัพท์ชนิดที่ว่าไม่เคยเห็นมาก่อนศาสนาคาโก้ก็เหมือนกับหลักปฏิบัติที่ปรากฏในสังคมดั้งเดิมในหลายๆเผ่าเช่นกันนะครับที่หลายๆเผ่าในพื้นที่ดังกล่าวต่างก็พากันตื่นเต้นกับเทคโนโลยีใหม่ๆและความนิยมที่ได้รับความมั่งคั่งจากทางวัสดุเรือสินค้านั่นเองครับซึ่งคาดว่าลัทธินี้เริ่มขึ้นประมาณศตวรรษที่ 19 ในตอนนั้นชาวตะวันตกได้นำสินค้าแปลกๆมาให้ชาวเกาะนะครับซึ่งชาวเกาะก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ทำให้พวกเขาเชื่อกันว่าบรรพบุรุษพวกเขาจะเดินทางกลับมาสู่โลกนี้อีกครั้งด้วยเรือวิเศษเรือส่งสินค้านั่นแหละครับแถมยังบรรทุกสิ่งมีค่ามากมายเข้ามาด้วยนะครับจนกาลเวลาพัดผ่านไปเรื่อยๆเมื่อโลกของเราเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2พิธีกรรมของศาสนาคาโก้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันมากขึ้นเมื่อเครื่องบินฝ่ายกองทัพญี่ปุ่นนะครับและกองทัพอเมริกันพวกเขาได้เอาข้าวสารมาแจกจ่ายให้กับชาวพื้นเมืองที่เกาะดังกล่าวครับ ซึ่งชาวเกาะเองครับก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากและเมื่อสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงไปแล้วนั้นพวกเขาก็หยุดแจกจ่ายของไปเฉยๆครับ มันก็เลยทำให้ชาวเกาะเริ่มทำพิธีกรรมบางอย่างนะครับเพื่อเรียกนกเหล็กหรือเครื่องบินบินออกมาแจกจ่ายของฟรีเหมือนครั้งที่เคยทำในอดีตในครั้งสงครามโลกครั้งที่2ครับด้วยการสร้างเครื่องบินลอกเลียนแบบแถมยังมีการสร้างหอคอยการบังคับการและยังมีทีมงานคอยโบกธงอยู่ข้างๆคนทำสัญญาณไฟเปิดทางสำหรับวิ่งและในปัจจุบันนี้พิธีกรรมดังกล่าวที่ว่ามานี่แหละครับคนในหมู่เกาะดังกล่าวก็ยังทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละจ้ะ เชนเตาหรือทูเวนะครับลัทธินี้ขึ้นชื่อเรื่อง UFO ด้วยกันเชนเตาถูกก่อตั้งในไต้หวันเพียวๆโดยนายฮอนหมิงเฉินนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ที่เอาเรื่องพระพุทธเจ้าศาสนาพุทธมา mix เข้าหากันแบบมั่วๆครับจานบินผสมกับข้อมูลหลอกลวงจกตามากมายทางวิทยาศาสตร์และจักรวาลนิยมแบบผิดๆนะครับโดยเขาได้อ้างว่าเขาได้พบกับพระเจ้ามาแล้วในปี 1992 นะครับถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และยังเชื่ออีกด้วยว่าโลกของเรานะครับจะกลับเข้าสู่ยุคไดโนเสาร์อีกครั้งและทางเดียวที่มนุษย์จะรอดได้นั่นก็คือการอาศัยในทวีปอเมริกาเหนือเพื่อรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าครับซึ่งมาจากจานบินนั่นเอง และยังเชื่ออีกด้วยว่าจักรวาลโลกเรานะมีอายุมากกว่า 4,500 ล้านปีกำลังจะหมดอายุขัยแล้วรีบหนีไปเถอะ ระบบสุริยะจักรวาลจะถูกสร้างขึ้นใหม่โดยสงครามนิวเคลียร์นะครับมันก็เลยทำให้ลัทธินี้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับในประเทศไต้หวัน ก่อนที่ลัทธินี้จะล้มเหลวภายในอีก 6 ปีต่อมานะครับเนื่องจากคำพยากรณ์ผิดพลาดเพราะเขาได้คาดการไว้ว่าเวลาเที่ยงคืน1นาทีนะครับของวันที่ 25 มีนาคมปี 1998 พระเจ้าจะปรากฏช่องทางที่ 18 นะครับที่อเมริกาเหนือคือช่อง 18 นั่นแหละครับแต่เอาเข้าจริงแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้ปรากฏตัวในช่องดังกล่าวครับมันก็เลยทำให้ลัทธินี้เสื่อมความนิยมสุดๆมันก็เลยทำให้สาวกหลายคนนะครับเลิกติดตามนายฮอนมิงเฉินไปในที่สุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับลัทธิแปลกประหลาดนี้ก็ยังเดินหน้าพร้อมความเชื่อใหม่ที่ว่าจีนและไต้หวันจะทำสงครามกันจนนำไปสู่หายนะนิวเคลียร์ภายในปี 2001 ที่แม้ว่ากาลเวลาจะผ่านไปนานกว่า 19 ปีเขาก็ยังไม่ยิงกันสักทีครับ ต่อมาเป็นเรื่องของลัทธิคำสอนแห่งวิหารสุริยะนะครับลัทธินี้โหดสุดๆโดยลัทธินี้เคยเป็นลัทธิกระฉ่อนโลกมาแล้วเหมือนกันนะครับมันเป็นลัทธิที่ก่อตั้งโดยนายลุคจูเลตในปี 1984 ในเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับโดยตัวของผู้ก่อตั้งได้อ้างว่าข้านี่แหละคืออัศวินเทมพลาเพียวๆเลย โดยมีวัตถุประสงค์ในการสร้างแนวคิดที่ถูกต้องให้กับคนและมีการทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้ก็มีหลายวิธีด้วยกันครับโดยสาวกส่วนใหญ่ทุกคนจะต้องซื้อสินค้าราคาแพงเครื่องเพชรพลอยมาประดับเสื้อผ้าของแต่งกายตัวเองนะครับแต่ในปี 1984 ผู้ก่อตั้งก็ได้กลายเป็นศาสดาที่มีสาวกนับถือเป็นจำนวนมากโดยเวลาที่เขาจะขึ้นพูดอะไรสักอย่างนะครับเขาก็จะมีอาการทางประสาทนิดหน่อย จนกระทั่งในปี 1994 เขาก็ได้เอาดาบยาว 8 เมตรนี่แหละครับแทงเด็กน้อยอายุ 3 เดือนตายคาอ้อมอกพ่อแม่เขาเลยครับก่อนที่จะพูดกับพ่อแม่เด็กว่าไอเด็กเวรนี่คือปีศาจกลับชาติมาเกิดดีแล้วนะที่ข้าสังหารมาซะก่อน แต่ในอีก 15 วันต่อมาผู้ก่อตั้งและสาวกจำนวน 15 คนด้วยกันนะครับเขาก็ได้ทำพิธีกรรม Last Supper ก่อนที่จะทำการสังหารหมู่สาวกของตัวเองในหมู่บ้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับส่วนอีก 30 คนที่เหลือนะครับไม่กล้าดื่มยาพิษดังนั้นผู้ก่อตั้งก็เลยไล่ยิงทีละคนจนถึงตัวเองนะครับหรือไม่ก็ถูกลมควันสำลักตายอะไรประมาณนี้ ส่วนทางตะวันตกนั้นสาวกจำนวนกว่า 48 คนเขาก็ได้ทำพิธีกรรมฆ่าตัวตายในวิหารลับใต้ดินนะครับด้วยการทำสัญลักษณ์แปลกๆของอัศวินเทมพลาร์และในปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเชื่อว่าลัทธินี้ยังคงหลงเหลืออยู่ประมาณ 500 คนจากทั่วโลกครับ ต่อมาเป็นลัทธิลาเอเลียนนะครับโดยลัทธินี้ขึ้นชื่อเรื่อง UFO แน่นอนครับที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาในปี 1974 โดยนายคาวดี้วอริฮอนหรือเป็นที่รู้จักกันดีนั่นก็คือเรเอลครับโดยตัวของผู้ก่อตั้งได้อ้างว่ามนุษย์ของโลกเหล่านั้นเกิดจากการโคลนนิ่งของมนุษย์ต่างดาวและมนุษย์ต่างดาวก็ยังคงติดต่อกับผมอยู่ทำให้หลายคนเข้าใจเรื่องมนุษย์ต่างดาวไปในทางที่ผิดๆแต่จริงๆแล้วมนุษย์ต่างดาวคือพระเจ้าเทวดาของเรายังไงล่ะอีกทั้งเขายังได้อ้างว่าได้รับการบันทึกว่าเป็นลัทธิ UFO ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งมีสมาชิกมากกว่า 65,000 คนจากทั่วโลกโดยสมาชิกส่วนใหญ่จะอยู่ที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์นะครับและในตอนนี้แผนการเผยแพร่คำสอนก็เริ่มที่จะลามมาอย่างประเทศไทยแล้ว โดยลัทธิลาเอเลียนมีหลักธรรมคำสอนไว้อย่างชัดเจนนะครับเกี่ยวกับความคิดทางโลกและลัทธิสุขบริโภคนิยมมากกว่าบูชาพระเจ้าซะด้วยซ้ำซึ่งเขามีความเชื่อว่าทุกๆอย่างประกอบไปด้วยคุณสมบัติทางกายภาพครับและปฏิเสธการดำรงชีวิตของจิตวิญญาณแน่นอนครับว่าลัทธินี้มีกิจกรรมที่หลากหลายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการมีเสรีภาพทางเพศการสนับสนุนการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองการใส่ถุงยางอนามัยการควบคุมกำเนิดโดยลัทธินี้หวังว่าอาหารดัดแปลงพันธุกรรมและนาโนเทคโนโลยีจะช่วยให้มนุษย์โลกนะครับลดหน้าที่การทำงานลงไปแถมยังต่อต้านองค์กรที่มีภารกิจคือการทำหมันของผู้หญิงนะครับและยังมีการจัดการสัมมนาพิธีกรรมแปลกๆมากมายในแต่ละเดือนด้วยอีกเช่นกันนะครับ และลัทธิสุดท้ายก็คือลัทธิประเทศยะเวนะครับโดยเป็นกลุ่มที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาในปี 1997 ในเขตไมอามี่โดยยะเวเบนยะเวนะครับซึ่งพากันแตกหน่อมาจาก Black Hebrew ของอิสราเอลครับโดยเป้าหมายของลัทธินี้คือการกำราบชาวผิวขาวให้สิ้นซากไปจากประเทศและยังพูดอีกด้วยว่าคนผิวสีคือชาวยิวที่แท้จริงของโลกใบนี้ส่วนคนผิวขาวนั่นเหรอคนพวกนี้คือปีศาจร้ายยังไงล่ะและยังอ้างว่าพระเจ้าของศาสดาทุกศาสนามีสีผิวเหมือนกับพวกเราและคนผิวสีสามารถเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านพวกผมทั้งนั้นและจงรักภักดีต่อตนที่เป็นบุตรรองของพระเจ้ายะเวโดยลัทธินี้พวกเขาได้สร้างชุมชนขึ้นมาเป็นของตัวเองเพียวๆนะครับที่เกิดขึ้นในไมอามี่โดยเป็นคนผิวสีทั้งหมดไม่มีคนผิวขาวเลยในพื้นที่นะครับโดยที่ลัทธิของประเทศยะเวนะครับจะเอาความยากจนของคนผิวสีเนี่ยแหละครับมาใช้ประโยชน์โดยการชักชวนคนเข้าแคลนหลังจากนั้นก็เริ่มทำการแบ่งเชื้อชาติโดยพากันขับไล่คนผิวขาวออกไปจากพื้นที่ให้หมดเลยด้วยความเถื่อนแบบนี้แหละครับ แต่ในช่วงปี 1990 ศาสดาของผู้นำลัทธิก็ถูกแจ้งความครับว่าสมรู้ร่วมคิดในคดีฆาตกรรมถึงแม้ว่าเขาจะรอดพ้นจากกฎหมายนะครับแต่เขาก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้ติดต่อกับชุมชนห้ามทุกอย่างเกี่ยวกับการชุมนุมของลัทธิแถมยังห้ามสื่อสารกับคนในชุมชนอีกต่างหากครับไม่อย่างนั้นติดคุกจนกระทั่งลัทธินี้ก็เริ่มถึงจุดแตกหักเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมปี 2007 นะครับมันก็เลยทำให้กลุ่มนี้แตกแยกกระจัดกระจายออกไปทั่วสหรัฐอเมริกา ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ